Welcome to Feedpod.
J-POP Street ถนนเส้นนี้มีแต่ J-POP
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ้าว ยังอยู่กับพี่มินเหมือนเดิม
ใช่แล้วเรายังไม่ไปไหน
นี่นอนร้านเลยหรือเปล่าฮะ
ไม่ใช่นอนลานก็นอนหลังลาน
หลังร้านกะสุกต่อไปนี่ออกมาปุ๊บจะได้นี่เลย
ใช่ๆไม่ต้องเดินทางไกลรถติด
เจอกันอย่างนี้กับ J-POP Street นะครับซีซั่น2 ถนนเส้นนี้มีแต่ J-POP นะฮะ ทุกวันศุกร์ 6 โมงเย็นทุกทางของ Feedpod อย่างนี้เจอกันอย่างนี้ก็ในเบรกแรกอีกเช่นเคย J-RECOMMEND ครั้งที่แล้วพี่มินแนะนำ Dustcell ไปเรียกว่าเป็นอีกตัวเลือกที่น่าสนใจนะฮะ ใครที่ยังไม่ได้ฟังก็ลองไปฟังดูนะฮะ อันนี้พี่มิน Raibu House 19นะแนะนำมาจริงๆวันนี้ใครดีกว่า
ครั้งที่แล้วอะยาวนะเพราะว่าเป็นวงที่อินแล้วก็วงแรกด้วย
เป็นโปรดด้วยแหละ
แต่คราวนี้ไม่ยาวนะครับจะแบบเป็นวงที่อาจจะผูกพันน้อยลงมาหน่อยเพราะว่าเป็นวงใหม่ระยะเวลาการฟอร์มวงอะก็2023เองครับ
แต่มันก็เป็น Hidden Gem ถูกไหม
ใช่เรียกว่าแบบถ้าเกิดอยู่ค่ายใหญ่อะคือ mass แน่นอนอะอย่างน้อยก็ mass ในญี่ปุ่นอะ
ครับ
เป็น unit เหมือนกันเรียกชื่อว่า "tayori"
tayori
ใช่ถ้าใครตามเพจอะอาจจะเคยเห็นวงนี้มาบ้างแต่วงนี้ต่างกับ Duskcell ตรงที่แบบผมโพสต์ลงเพจอะคนไลค์เป็นร้อยตลอดเลยเว้ย
อุ้ย
แปลกใจเหมือนกันแต่แบบเป็นร้อยเกือบทุกเพลงอะแบบเพลงไหนไม่ร้อยก็เกือบร้อยอะ
ใครที่ฟัง EP นี้อยู่นะแสดงตัวกันหน่อยใครชอบ "tayori กันบ้าง
อย่างที่บอกว่า "tayori" อะครับเป็น unit ใหม่เพิ่งฟอร์มปี 2023 ก็เป็นแนวแบบ Vocal Composer เหมือนกันไม่เปิดหน้าด้วยแต่ว่าคำว่า Composer ของวงเนี้ยต้องเติม S เพราะว่าคนแต่งมี2คนชื่อว่า Tatsuneru กับ Raku
ผัดกันแต่งเลยใช่ไหม
ครับ ใช่ครับแต่งร่วมด้วยผลัดกันแต่งด้วยบางเพลงก็แต่งคนเดียวไปเลยอะไรเงี้ยแต่ส่วนตัวเท่าที่ฟังมาทุกเพลงแล้วไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่แบบสไตล์ของทั้งสองคนอะคล้ายกันมากไปด้วยกันได้ค่อนข้างดีเลยก็สมกับที่เขาเป็นดูโอมาก่อนในชื่อว่า Icelet ก็เป็นรูปแบบหนึ่งของศิลปินในโลกอินเทอร์เน็ตของญี่ปุ่นที่ตัวเองเป็นโปรดิวเซอร์ในการแต่งเพลงแล้วก็หาคนมาร้องเพลงให้นึกถึงใครก่อนถ้าเกิดยกถึงรูปแบบนี้ฮิโรยุกิซาวาโนะประมาณนี้เลยตัวเองแต่งเพลงแล้วก็หาคนมาร้องซึ่ง
อ่า
Islet เนี่ยครับเขาก็จะแบบหานักร้องหญิงมาร้องให้เรื่อยๆตอนแรกอะวงเนี้ยเพลงอาจจะไม่ใช่แนวแบบที่เราฟังใน "tayori" เลยจะเป็นแบบแนวตืดๆบ้างแนวอะไรบ้างเพราะว่าตอนแรกเขาใช้ Vocal Synthesizer ก็คือโปรแกรมสร้างเสียงร้องสังเคราะห์มันจะมีพวก Vocaloid มีCVO มีอะไรพวกนี้แต่หลักๆคือคนจะเหมารวมว่า Vocaloid เหมือนกับเรียกบะหมี่กึ่งว่ามาม่าแหละ
ใช่
มันเป็นยี่ห้อโปรแกรมอะครับแล้วแต่ว่าใครถนัดโปรแกรมไหน Islet เนี่ยเขาใช้ Vocaloid ตัวยอดนิยมเขาก็เคยใช้เสียงของตัวที่ชื่อว่า IA ผมไม่รู้ว่าอ่าน IA หรือเปล่าอ่ะผมไม่รู้จักตัวนี้แต่ว่ามันก็มี ตัวอีกตัวหนึ่งที่เขาใช้เสียงอยู่ก็คือฮัตสึเนะมิคุอะครับ
ครับ
อันนี้คือน่าจะรู้จักกันหมดแรกๆอะเขาทำเพลงด้วย Vocaloid อย่างเดียวเลยแล้วก็เขาก็มาเจอนักร้องผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบเริ่มเป็นจุดเปลี่ยนให้เขาหันมาทำเพลงแบบใกล้เคียงกับที่เราฟังกันในปัจจุบันมากขึ้นเขาชื่อว่าซันโดอาโออิเป็นอุไตเตะคนหนึ่งในเน็ตอะดังไหมก็ไม่ดังหรอกก็คือ no name คนหนึ่งเขาก็มา feat ให้เพลงหนึ่งในขณะเดียวกันตอนนั้นก็คือยังไม่ได้เลิกทำเพลงด้วย Vocaloid ก็ยังใช้เสียง IA เสียงมิคุอยู่แล้วเขาก็เริ่มกลับมาใช้คนจริงๆร้องอีกครั้งก็คือเขาก็ไปตามคุณนี่แหละคุณซันโดอาโออินี่แหละกลับมากี่เพลงนะ1 2 3 4เพลงรวดรวมก็คือคุณซันโดร้องให้5เพลงแต่เพลงสุดท้ายอ่ะที่คุณซันโดเข้ามาร้องอ่ะมีอีกคนหนึ่งชื่อว่าโยรุซึ่งแบบไม่รู้ใครเหมือนกัน <laughs> ไปหามาจากไหนก็ไม่รู้อยู่ในเน็ตนี่แหละพอหลังจากเพลงเนี้ยที่เขา feat กับคุณซันโดแล้วก็คุณโยรุเนี่ยเขาก็ไปเจอนักร้องหญิงคนหนึ่งที่แบบส่งผลให้ไอซ์เลดกลายเป็น tayori ในทุกวันนี้ก็คือคุณอิซุยชื่อคล้ายๆคุณซุยของโยรุชิกะเลยเสียงก็แนวเดียวกันเลยเสียงใสๆแบบใสกิ้งเลย
อืม แต่คนละคนใช่ไหม
คนละคนครับคนละคนเจอกันในเนี่ยครับในเว็บนิโกนิโกะนี่แหละ
เขามีเซนส์ในการหาคนดีนะทั้งคู่อ่ะ
ค่ายเพลงอะไรเขาก็มาส่องนิโกะนะครับมันคือมันเป็นแหล่งขุมทรัพย์อะแล้วแต่ว่าจะมาหาขุมทรัพย์ที่แท้จริงเจอหรือเปล่าแบบจะมาหาเพชรเจอหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ่า วงนักพากย์ก็คือเขาจะมีแบบกลุ่มนักฝึกพากย์แล้วเขาก็จะไปส่องตามเฟซเออคนนี้พากย์เป็นยังไงแล้วดึงมาร่วมงานอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ ใช่ๆอันนี้คือพูดถึงบ้านเราใช่ไหมครับว่า
บ้านเราบ้านเรา
นักพากย์บ้านเราเมื่อก่อนเนี่ยแบบมีพวกพี่เอิร์ธธนุดันอะไรเงี้ยก็แบบพากย์กันใน Facebook ถูกไหมใน YouTube อะไรเงี้ย
ใช่ใช่
แล้วเขาก็โดนดึงไปเป็นนักพากย์อาชีพ
อืม
ก็อันนี้ก็เหมือนกันครับร้องถ้าคุณมาร้องเพลงในนิโกนิโกะมีโอกาสที่จะโดนแมวมองมาส่องสูงแต่บางทีถึงไม่ใช่แมวมองก็อาจจะเป็นศิลปินอื่นที่หานักร้องอะไรเงี้ย
ว้า อืม
หลายๆคนที่ดังในตอนนี้ที่ mass ตอนนี้ก็คือมาจากนิโกะเหมือนกันเคยพูดไปแล้วในเทปที่แล้วอ่ะก็คือดัสเซลอ่ะคุณเอมะเขาก็มาจากอะไรอย่างนี้เหมือนกันครับมาจากการเป็นอุไตเตะแหละทัศเนรุกับคุณรัคุเนี่ยเขาก็ชวนคุณอิซุยอ่ะมาร่วมงานกันในเพลงที่ชื่อว่าฮารุโอมัตสึแล้วเขาเหมือนกับเขาก็พบว่าแบบเคมีดนตรีของเขาในตอนนั้นกับเสียงเนี้ยมันโคตรจะเข้ากันเลยมันก็เลยแบบ
ครับ
ร่วมงานกัน3เพลงติดสุดท้ายก็ตัดสินใจว่าฟอร์มวงกันเลยดีกว่าก็เลยกลายเป็น trio ที่ชื่อว่า tayori ถูกฟอร์มในปี 2023 เดือนกรกฎาคมมีเพลงเดบิวต์ชื่อว่าคาเซโนะ tayori อันนี้ผมจะไม่อยู่ใน list แนะนำแต่ว่าผมบอกว่าเพลงนี้คือเพลงเดบิวต์ซึ่งจริงๆก็คือเพราะมากเหมือนกัน
ครับ
ยอดวิวคือไป4ล้านเกือบ5ล้านแล้วคนฟังเยอะครับขนาดไม่ได้ดังนะ
ว้าว ก็น่าจะถูกใจหลายๆคนอยู่
ใช่คือในองค์รวมของ tayori มันคือป๊อปแบบป๊อปเลยอะป๊อปร็อกบ้างอะไรเงี้ยแต่คือไม่ได้ร็อกมากแล้วก็ไม่ได้แบบมี beat แบบตุบตับตุบตับเหมือนพวกดัสเซลพวกอิเล็กทรอนิกส์อะไรเงี้ยผมคิดว่าแบบทุกคนที่ฟังเพลง J-pop อะสามารถฟัง tayori ได้หมดแหละ
อืม
ชอบไม่ชอบอีกเรื่องนึงแต่คือแบบเป็นเพลงที่น่าจะแบบเข้าหูคนได้ง่ายมากๆแล้วก็ tayori ครับเขาเพิ่งจะมีคอนเสิร์ต one man จากศิลปินที่แบบอยู่ในอินเทอร์เน็ตอะเพิ่งจะมี one man ครั้งแรกและครั้งเดียวจนถึงตอนนี้ซึ่งเขาก็ทำเหมือนกับดัสเซลเลยก็คือแบบเล่นแสงเอาแบบไม่เห็นแต่เงาของนักดนตรีอะไม่เห็นหน้าเพียงแต่ว่าเขาไม่มีกรงครับเขาแค่เล่นแสงอย่างเดียว
เน้นใช้แสงเอา
ใช่ๆเน้นเงาเดียวคือจะเห็นแบบเป็นคนยืนอยู่ทะมึนๆไม่เห็นหน้าอะไรเงี้ยถ้าเราดูในคลิปอะเราอาจจะไม่เห็นแต่ผมคิดว่าในฮอลล์อะคนนั่งแถวหน้าเขาเห็นนะเพราะว่าฮอลล์มันค่อนข้างเล็กเป็นเอกสิทธิ์ของคนที่ไปดูในวันนั้นก็แล้วกัน
ก็ถือว่าจ่ายเยอะก็น่าจะได้เห็นแซมแซมแลมแลมก็ยังดี
ไม่มีใครออกมาบอกนะว่าเห็นหรือเปล่าแต่ว่าผมว่าเขาเห็นนะ มันดูใกล้มากเลยนะคือไม่เห็นก็คงแปลก
เฮ้อ อืม มันชิดขอบเวทีเลย
ใช่ครับมัน stage กับตรงที่นั่งอะห่างกันนิดเดียวเอง
ถ้าคุณผู้ฟังยังไม่เห็นภาพนะฮะ มันจะเป็นบรรยากาศอย่างนี้ เวทีเขามันจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมคางหมู แล้วก็จะเป็น3คนยืนกัน ไม่เห็นหน้าแต่เป็นเงาเงาดำดำแสงสาดมาแต่ไม่เห็นหน้า
เออ เออคือเหมือนกับเขาเล่นแสงให้สาดในมุมที่ไม่ให้เห็นหน้าหน้ายังคงมืดๆอยู่อะ
ภายในบรรยากาศวันนั้นเขาก็จะเล่น visual แบบกับข้างบนเพดานกับ
ใช่ๆๆ
ข้างๆเวทีอะไรเงี้ย แล้วเขาจะเล่นเป็น visual รอบๆเอา
สถานที่เขาอะคือมันเหมือนกับหอประชุมมากกว่าด้วยซ้ำอะ
ใช่
เหมือนไม่ก็โรงละครอะ
อืม
มันไม่ใช่ฮอลล์คอนเสิร์ตมันเลยค่อนข้างที่แบบใกล้ชิดประมาณหนึ่งเข้าไปดูในช่องของ "tayori" ได้ครับจะมีอยู่2-3คลิป
สเกลเน้นอบอุ่น
เออๆสเกลค่อนข้างอบอุ่นคือใครได้ดูวันนั้นอาจจะโชคดีมากก็ได้เพราะเดี๋ยวเขาจะดังเมื่อไรก็ไม่รู้อะ
แล้วทำไมพี่มินถึงแนะนำวงนี้เขามีดีมีเด่นอะไรบ้าง
เพลงเพราะแบบเพราะแบบสุดอะสำหรับผมอะ
เราใช้คำว่าไพเราะได้ไหม
เขาใช้ความใช่ๆ
เอาอีกแล้ว <laughs> เอาอีกแล้ว
มันใช่มันจะกลับมาที่คำนี้อีกแล้วมันคือไพเราะเท่าที่นิยามว่าไพเราะมันจะพาไปอะครับ
แนะนำกันมาก็ข้อมูลก็เบื้องต้นแล้วรู้จุดเด่นไปแล้วตามที่พี่มินจะคิดเห็นได้ ทีนี้คนอาจจะยังไม่เชื่อ
ครับ
ลองป้ายเพลงดูไหม สัก 5เพลง
อา อาเพลงแรกที่อยากแนะนำอะคือเพลงที่2ในนาม "tayori" ชื่อว่า Hanagara เป็นเพลงแรกที่ผมเอาลงเพจเพราะว่าตอนนั้นน่ะต้องบอกว่าผมเคยเห็น Islet มาก่อนแต่ผมไม่ได้ตั้งใจฟังเห็นแบบขึ้นมาแนะนำบนยูทูบเจอ "tayori" อีกทีหนึ่งตอนนั้นยังไม่รู้ว่าเป็น Islet แต่เห็นปกคลิปมันดูน่าสนใจดีอะสีเหลืองๆอะดูว่าเพลงน่าจะเพราะอะสีปกคลิปประมาณเนี้ยเป็น sense ของการดูปกคลิปในยูทูบ
ครับ อืม
แบบว่าเห็นปกคลิปนี้เราน่าจะชอบเพลงนะอะไรอย่างเงี้ยก็ลองกดเข้าไปฟังดูปรากฏว่าเฮ้ยโคตรเพราะ มันเป็นเพลงแบบป๊อปลอยๆอะครับมี synth นิดหน่อยก็คือจะบอกถ้าจะบอกว่าวงเนี้ยไม่มี sound สังเคราะห์เลยก็คงไม่ถูกเสียทีเดียวแต่แบบมันมีนิดหนึ่งแต่ว่าไม่ได้ถึงกับตึบๆๆๆอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่
อืม
มันคือเพลงแบบใช้ synth ใช้ sound สังเคราะห์แบบล่องลอยชวนฝันเราหลับตาฟังแล้วเราลอยได้อะไรประมาณเนี้ยครับ
เปิดมามันจะได้ยินเสียงลีดกีตาร์ก่อนเลย
เออๆใช้คำยังไงดีอะมันค่อนข้างพริ้มนั่นแหละ sound ของเพลงอะค่อนข้างที่จะแบบมีความชิลเนาะ
อืม
ใช่ไหมครับเท่าที่ฟังมา
ใช่ใช่
มันจะเป็นเพลงไม่ได้ช้าเป็นเพลงบัลลาดหรือว่าไม่ได้เร็วเป็นเพลงสนุกอะไรอย่างเงี้ยมันคือเพลงแบบชิลๆแล้วที่ผมชอบคือแบบท่อนโซโลอะเขาใส่เสียงแซกโซโฟนที่เป็นแซกโซโฟนจริงๆนะไม่ใช่โปรแกรมใส่มาถูกจังหวะมากแล้วแบบรู้สึกว่ามันเป๊ะถึงจะมานิดเดียวอะแต่เด่นมากในเพลงนี้แล้วซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยดนตรีทั้งหมดเนี้ยกับเสียงของคุณอิซุยที่แบบใส่เหมือนคริสตัลเลยอะมันเข้ากันมาก มันมีความแบบแหบๆตรงปลายเสียงนิดหนึ่งมันเสียง Husky อะครับเขาเรียกเสียงแหบใช่ไหมมันมีความแบบแหบตรงปลายนิดหนึ่งแต่รวมๆอะคือมันใสมากทั้งที่แบบเมื่อก่อนอะเขาอยู่คนละวงกันเขาไปไม่ได้แบบเป็นวงเดียวกันมาก่อนแต่ผมรู้สึกว่าแบบมันเหมือนกับคนเราเจอเนื้อคู่อะแบบดนตรีของคู่
ครับ
Islet เนี่ยกับเสียงของ Isui อะคือพรหมลิขิตที่มาเจอกัน
ขนาดนั้นเชียว
ผมรู้สึกตั้งแต่ฟังเพลงนี้เลยมันอะไรมันจะเข้ากันขนาดนี้วะดนตรีอย่างงี้นึกถึงเสียงคนอื่นไม่ออกหรอกมันต้องเป็นเสียงนี้เท่านั้นน่ะ เพลงถัดมา อันนี้ขอย้อนไปถึงเพลงที่สมัยเป็น Eyeless ยังชวนคุณอิซุยมา feat อยู่ ซึ่งเขาใส่ในอัลบั้มแรกที่เขาออกมาครับ เขาใส่พวกเพลงที่มา feat เนี่ยในอัลบั้มด้วยนะ คือเหมือนกับเขานับเป็นเพลงของ "tayori" ไปเลยอะ แต่ว่าเขาก็ใช้ชื่อ Eyeless feat อิซุยนั่นแหละในเครดิต เป็นเพลงชื่อ Hoshi ni Naru อยากถามก่อนว่าคิดยังไงครับกับเพลงนี้
ค่อนข้างชอบจังหวะที่แบบ upbeat นะจังหวะมันล่องลอยดีอ่ะ
เออ ผมคิดว่ามันเป็นเพลงที่แบบเพิ่งเปลี่ยนผ่านจากยุคที่เขาแบบหลุดพ้นจากความเป็น Vocaloid มา
อืม
มันเลยจะมีความเป็นอิเล็กทรอนิกส์บางอย่างอยู่ในเพลง มีความล่องลอย เราฟังเพลงนี้แล้วเราโดนแบบท่อน Hook มัน
ใช่ใช่
กระแทกหน้าอกเข้ามาเลยอะ
ท่อนฮุกกระแทกใจ
ใช่ๆๆๆไม่แน่ใจว่าจะพูดอะไรยาวๆดี คือมันไพเราะแล้วก็มี impact
ไพเราะอ่าใช่
ไพเราะนี่ขาดไม่ได้คำนี้ต้องมีทุกเพลง แล้วก็นั่นแหละมี impact แล้วก็ผมรู้สึกชอบในความแบบล่องลอยของเพลงนี้ แล้วก็เพลงนี้คุณอีซุยอะค่อนข้างแบบที่จะแบบเปล่งพลังเสียงค่อนข้างเยอะ ถ้าเทียบกับหลายๆเพลงของเขาอะครับ เป็นหนึ่งในเพลงที่แบบว่า ถ้าจะต้องแนะนำอะก็ต้องมีเพลงนี้ด้วย เพลงถัดมาเพลงที่3 Memento
มิเมนโตเพลงช้าชวนซึมเลยผมฟังชวนซึมเลย
เหมือนกับเขา ใช่เหมือนกับเขารีดเค้นทุกอย่างที่จะทำให้มันไพเราะที่สุดเท่าที่เขาทำได้ในตอนนั้นน่ะเปรียบเทียบเว่อร์ๆคือเหมือนกับว่าเขากรีดเลือดเค้นน้ำตาออกมาเพื่อแบบแต่งเพลงนี้เลยอะประมาณนั้นเลยอะ
อืม
ทั้งคนเล่นดนตรีทั้งคนร้องก็แบบเขาขับอารมณ์เพลงนี้ค่อนข้างเป็นเพลงที่มีอารมณ์ร่วมเยอะนะเขาขับอารมณ์ร่วมมาค่อนข้างเยอะเลย
อืม
ผมไม่เคยแปลเพลงนี้หรอกแต่ว่ามันทำให้รู้สึกว่ามันเป็นหนึ่งในเพลงที่ต้องหยิบมาแนะนำเพราะมันค่อนข้างโดดเด่นใน setlist ของเขาอะครับนี่เป็นเพลงช้าเพลงเดียวที่แบบผมเลือกมาเพราะผมรู้สึกว่ามันเพราะมากถ้าใจเลือกเพลงช้าก็คือเพลงนี้แหละ เพลงต่อไปก็คืออันนี้จะเริ่มมาแบบใหม่ๆหน่อยแล้วก็เป็น Atarayo หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินเป็นชื่อวงดนตรีวงหนึ่งครับของญี่ปุ่นเป็นวงที่แบบทำเพลงเปิดให้เรื่อง Boku no Kokoro no Yabai Yatsu เธอผู้เป็นอันตรายต่อใจผมชื่อไทยนี้เปล่าวะ
เออเออใช่
ประมาณนี้ใช่ไหมเป็นเมะดังเรื่องนึงของปีที่แล้วครับเมะสาย Rom-com ผมก็ดูนะน่ารักดีชอบ
อ่ะแต่อันนี้คนละอัตราโยกันนะ
คือชื่อเขา ใช่ๆคือชื่อ Atarayo อ่ะจะบอกว่าชื่อนี้มันหมายถึงค่ำคืนที่แสนเศร้าซึ่งวง Atarayo อ่ะได้ชื่อแบบเป็นวงหนึ่งที่แบบทำแต่เพลงเศร้าอะครับคือเพลงเขาอะ 95% อะเป็นเพลงเศร้าหมดเลยยกเว้นในเพลงที่ประกอบอนิเมะนั่นแหละที่เขาทำมันเป็นเพลงรักหวานแหววอะ
อืม
ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะที่โปรดิวเซอร์ของอนิเมะเลือกวงนี้เลือกวงที่ทำเพลงเศร้ามาทำเพลงหวานแหววแต่ปรากฏว่ากลายเป็นว่าเพลงนี้กลายเป็นเพลงที่ดังที่สุดของวงนั้นไปเลยแต่นั่นไม่เกี่ยวอะไรกับ
<laughs>
"tayori" ครับ
ประเภทไม่เกี่ยว
นอกเรื่องเพลงนี้ชื่อ Atarayo ก็คือค่ำคืนที่แสนเศร้า
ครับ
ก็คือเราฟังก็รู้ว่าเพลงนี้แต่งมาให้แบบคนเหงาๆแบบคนมีความเศร้ามีความเจ็บปวดอะ
อืม
มีความร้าวรานนั่งฟังกลางคืนแล้วแบบปล่อยโฮออกมาเลยอะไรประมาณเนี้ย
แต่ในฐานะที่ผมเป็นคนฟังเพลงไม่ค่อยเอาความหมายเท่าไหร่เพราะงั้นเวลาฟังอาตาราโยผมก็แบบผมจะได้ยินช่วงหนึ่งที่มันมีแบบกลองตีแบบตึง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 
นั่นคือจุดเด่นของเพลงนี้เลยเขาตี floor tom เป็นจังหวะครับมันจะเหมือนกับเราตีกลองยาวอะกลองใหญ่อะแล้วมันแบบเสียงมันดังตึ้งตึ้งตึ้งเข้ามากระแทกเราอะประมาณเนี้ยผมค่อนข้างชอบเสียงกลองแบบนี้นะเสียงแบบมันตึบตึบตึบดีอะอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ผมเลือกเพลงนี้มาเพราะว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ผมชอบที่สุดของ "tayori" แล้วไม่รู้ว่าคือชอบอะนานๆจะเจอเพลงอย่างนี้ที่แบบเราชอบแล้วเราพูดไม่ค่อยถูกอะ
ผมนั่งฟังเพลงของ ป๋ามาตินมาซากิซูซูกิทุกอัลบั้มอ่ะก็มีหลายเพลงเหมือนกันที่ไม่รู้ว่าผมชอบไปทำไมแต่ชอบอ่ะ
เออแล้วดันเป็นแบบ
ไม่รู้ความหมายด้วยซ้ำ
แล้วดันเป็นเพลงที่ชอบที่สุดด้วยทั้งที่แบบเราไม่รู้ว่าเราชอบทำไมแต่ว่าเราไม่รู้ว่าทำไมเราถึงชอบแต่ถ้าจะให้พูดถึงดนตรีอะผมจะบอกว่ามันค่อนข้างเป็นเพลงที่แบบมีความ
<chuckles>
upbeat ขึ้นมาหน่อยหน่อยหนึ่ง
อืม
ฟังแล้วรู้สึกว่าแบบอยากจะแบบตัวเหลวละลายลงไปเลยอะมันประมาณนั้นเลยอะครับ
ครับ
มันมีความฟังแล้วเข่าทรุดระทวย
อืม
พูดไม่ถูกประมาณนี้ไหมมันมีเสียงเปียโนแล้วก็มันมีเสียง synth ที่แบบกุ้งกริ้งกุ้งกริ้งอะไรเงี้ยมันมี soundscape ที่แบบเราหลับตาแล้วรู้สึกว่าถ้าเราได้ยินเสียง soundscape ของเพลงเนี้ย มันจะนึกถึงท้องฟ้าในยามค่ำคืนเนี่ยท้องฟ้ามืดๆที่มีดวงดาวอะไรประมาณเนี้ยครับตามชื่อเพลงของมันเลย Atarayo อะก็คือแบบพูดถึงกลางคืนน่ะทุกครั้งที่แบบไม้กลองอะมันสัมผัสกับหนังกลองอะมันกระแทกใจทุกครั้งแล้วก็เมโลดีอะ
มันกระทบกระทั่งมันกระแทกปังปังปัง
เออ ใช่เมโลดีมันก็แบบค่อนข้างไหลลื่นแล้วก็แบบมีความเนียนฟังต่อกันได้ยาวๆมีด้วยตัวเพลงมันก็ค่อนข้างแบบที่จะมีเขาเรียกว่าเป็น dynamic อะคือมันจะมีการเร่งจังหวะมั่งผ่อนจังหวะมั่งอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เพลงที่แบบช้าไปเลยหรือว่าเพลงจังหวะเดียวตลอดเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับ สุดท้ายเพลงใหม่เลยแต่ไม่ได้ใหม่สุดนะเพราะว่าเขาเพิ่งจะออกเพลงใหม่อีกเพลงหนึ่งชื่อ Suki no Uta แต่ว่าผมไม่พูดถึงในคลิปนี้ผมจะขอเลือก Stargazer เพลงล่าสุดที่มี MV ที่เราอัดเทปกันตอนนี้
ครับ
อันนี้คือย้อนกลับไปหา Dusk Sail อีกทีหนึ่งจำได้ไหมที่เราพูดว่าแบบช่วงปีใหม่อะมันจะมีเทศกาลของไอ้ค่ายเกม HoYoverse อะครับ
อ่าใช่โยเฟส
ไอ้ HoYoFair ของ Honkai Star Rail ไอ้เพลงเนี้ยก็เป็นเพลงที่แบบเขาทำให้ Honkai Star Rail เหมือนกันคือตัวละครชื่อเหวยเฉียวกับหลิงเฉียอ่านถูกไหมวะ
อ่ะ
ชื่อจีนนะอ่าน
สองคนเลยใช่
ใช่ๆเป็นตัวละคร2คนอ่านผิดขออภัยนะครับอย่าเอาทัวร์มาลงเพจนะ
<chuckles>
เป็นเพลง Image Song ของตัวละครเนี่ยครับก็คือเขาก็แบบมีการนำไปเปิดในอิเวนต์อะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่แบบเป็น "tayori" ผมว่าความไพเราะของเพลงอะมันก็ไม่แปลกที่เพลงนี้แบบมีคนชอบเยอะเพราะว่าไปให้แบบคนที่มันอาจจะไม่รู้จักมาก่อนฟังแล้วแบบมาเจอซุ้มเสียงเจอ sound เจอเสียงร้องแบบเนี้ยเข้าใจได้ที่คนจะชอบเยอะอะครับตอนเปิดเพลงอะมันเปิดมาด้วยเสียงพิณจีนเนี่ยแต่เราอาจจะฟังเหมือนเพลงแขกนะ ใช่ไหม
<chuckles> เราฟังเหมือนแขก
เออตอนแรกเราคิดว่าแขกแต่พอไปดูแบบสคริปต์เขาอะมันเป็นพิณนี่หว่าพิณจีน
มันก็เกมจีนน่ะนะ
ใช่ๆก็คือมันคือเกมจีนแหละครับมันก็ต้องเป็นเสียงจีนแหละเราจะไปเอาเสียงแขกมาก็กระไรอยู่
<laughs>
เราก็อาจจะติดภาพเพลงแขกไปอีกมันมี beat ที่ค่อนข้างแบบนุ่มละมุนมีเสียงดนตรีจีนแล้วก็มีเสียงเครื่องสายอีกเขาไปเอาวงเครื่องสายที่ชื่อว่าKoichiro Moroya String อะครับผมเป็นวงของคุณ Koichiro อะไรนี่แหละเสริมความงามใน sound ในเพลงอะ
อืม
ซึ่งผมว่ามันค่อนข้างที่จะเข้ากันมากๆไม่ใช่ค่อนข้างอะเข้ากันมากๆแล้วก็มันมี image ของดนตรีที่แบบค่อนข้างจะฟังดูแบบ clarity ครับโอ่อ่าใหญ่โตกระจ่างอะไรประมาณเนี้ยเป็นเพลงที่แบบคิดว่าถ้าแนะนำมาแล้วอะเพื่อนๆก็น่าจะชอบกันแล้วก็แบบยิ่งคนเล่น Honkai เนี่ยน่าจะอินมากขึ้นเพลงนี้ในเพจคนก็แชร์เยอะเหมือนกันนะอาจจะไม่เยอะเท่าเพลงนั้นของ Dusk Sail แต่ว่าก็40กว่าแชร์อยู่ก็ใช้ได้อยู่
ไปได้เพราะมันเป็นจากเกมเหมือนกัน
ผมได้แสดงครับ ใช่ๆก็ต้องขอบคุณเกมอีกแล้วครับแต่ว่านั่นแหละผมว่าคนฟังก็ชอบเยอะแหละก็เลยแชร์
ยิ่งความหมายก็ดีด้วยออกแนวผลักดันให้สู้ต่ออะ
จะบอกว่านี่เป็นเพลงเดียวนะของ "tayori" อะที่ Official ใส่ซับไทยมาให้
<laughs>
ซึ่งผมดูตอนแรกอะถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าผมจำผิดก็ขออภัยด้วยแต่ว่าถ้าผมตอนที่ผมโพสต์ลงเพจแล้วผมดูเพลงเนี้ยผมยังไม่เห็นซับไทยอะแต่ผมเข้าใจว่าคนไทยอะน่าจะไปดูเยอะพอสมควรเพราะคนไทยก็เล่น Honkai เยอะอะอาจจะแบบดูอิเวนต์แล้วก็เห็นเพลงเนี้ยก็ไปตามฟังเขาก็เลยใส่ซับไทยมาให้ดังนั้นก็เลยผมคิดว่าแบบพอมันมีเพลงที่ใส่ซับไทยมาเราก็ควรจะแบบเอามาแนะนำใน list นี้ด้วยมันก็ไพเราะมากครับก็เลยต้องหยิบมายิ่งมีซับไทยก็ยิ่งต้องแนะนำ
นี่คือ 5 เพลงจาก "tayori" ที่พี่มิน @AnuBiS Raibu House 19 ก็แนะนำมานะครับ ใครสนใจก็ลองไปฟังตามๆกันได้นะฮะ ก็เขียนชื่อเพลงไว้ข้างล่างแล้ว เราจะติดตาม "tayori" กันได้ทางไหนบ้างฮะ
โซเชียลมาเยอะครับผมเว็บ Official เขาอะแล้วก็มี TikTok Instagram X หรือ Twitter ดูลิงก์ได้ในช่องของเขาเหมือนเดิมนะครับมันจะเขียนอยู่ในตรง description ของช่องอะครับ
ครับ
เรากดเข้าไปในช่องก็จะเห็นลิงก์ผมคิดว่าจริงๆอะถึงผมจะแนะนำแค่5เพลงอะคนที่ฟังอะคนที่หาไหนๆก็จะหาฟังแล้วไหนๆก็จะแบบอุตส่าห์เชื่อที่ผมป้ายยาแล้วอะ
อืม
ผมอยากให้ฟังเพลงอื่นด้วยครับมันก็เพราะพอๆกันเกือบหมดอะที่เป็นเพลงแบบคนจริงๆมาร้องอะผมชอบทุกเพลงเลยนะถ้าพูดตรงๆอะคือสามารถเปิดเพลงของวงนี้ได้แบบยาวเลยโดยที่ไม่ต้องแบบกดข้าม
ถึงแม้ว่าวงนี้ไม่นานเท่าไหร่มาก
ใช่ยังมีเพลงไม่เยอะด้วยครับยังตามฟังง่ายอยู่
แต่ว่าก็ควรค่าแก่การตามยาวๆนะสำหรับใครที่สนใจด้านนี้ก็ฝาก "tayori" ไว้ด้วย
ผมว่าอีกหน่อยอะเขาอาจจะขึ้นเมเจอร์ด้วยแนวดนตรีอย่างงี้นะแล้วถ้าเขาดังแล้วอะเราอาจจะแบบซื้อตั๋วคอนเสิร์ตเขายากก็ได้เวลาต่อให้เราไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วเราซื้อตั๋วคอนเสิร์ตอะอาจจะสุ่มไม่ได้ก็ได้ใครจะไปรู้ถูกไหม
เราใช้คำว่ารีบตามก่อนตกขบวน
เออ ใช่ๆๆรีบตามก่อนตกขบวนครับ
นอกจากนี้แล้วเดี๋ยวพี่มินก็จะมีศิลปิน J-POP ก็มาแนะนำอย่างนี้ทุกๆวันศุกร์
ใช่ครับ
ทุกๆเย็นวันศุกร์เลยก็เดี๋ยวรอติดตามฟังกันยาวๆนะฮะก็สำหรับ J Recommend ก็ประมาณนี้ฮะช่วงหน้า J Fandom ด้อมไหนจะมาโปรโมทจะมาขายศิลปินแล้วคุณจะโดนตกหรือไม่อาจจะเป็นศิลปินที่คุณคุ้นเคยกันหรือเปล่านะครับต้องติดตามกันช่วงหน้า J-POP Street ครับ